สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหา ข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงในวันนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว หัวอกนักเสี่ยงโชคว่ากันด้วยเรื่องโดนโกงค่าหวยใต้ดินทำไงได้บ้าง จากกระแสข่าวที่มีการปรากฏออกไปแล้วนะครับ จากนักข่าวนะครับก็จากไทยรัฐออนไลน์ได้ต่อ สายตรงหาผู้การจังหวัดแพร่หลังเกิดเหตุความวุ่นวายกลุ่มชาวบ้านตำบลร่องฟองแห่ทวงเงินเจ้ามือหวยใต้ดินกว่า17ล้านบาทแต่กลับโดนชักดาบ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากสำหรับเหตุการณ์วุ่นวายที่ชาวบ้านตำบลร่องฟองอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ประมาณ30คนเดินทางไปที่บ้านครูนงเจ้ามือหวยใต้ดินรายใหญ่ในจังหวัดแพร่ที่ริมถนนคลองชลประทานหมู่1ตำบลร่องฟอง เพื่อติดตามทวงเงินค่าหวยที่ถูกงวดวันที่2พฤษภาคม 2564 ประกาศผลรางวัลที่1หมายเลข501272ส่วนเลขท้าย2ตัว18โดยมีลูกค้าซื้อเลขท้าย3ตัว272และเลขท้าย2ตัว18เป็นจำนวนมากทำให้ถูกหวยครั้งนี้ประมาณ34ล้านบาท ซึ่งเจ้ามืออ้างจะจ่ายครึ่งเดียวเป็นเงิน17ล้านบาทแต่เมื่อไปทวงถามที่บ้านเจ้ามือกลับปิดเงียบไม่มีคนอยู่แล้ว เรื่องนี้พลตำรวจตรีมาโนชมีสกุลคุณผู้บัญชาการภาคจังหวัดแพร่ได้ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐว่าเรื่องนี้ผมได้สั่งการให้พันตำรวจเอกนรินทร์วันมณีผู้กำกับสภ.เมืองแพร่ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันทีโดยมีการขออนุมัติหมายค้นบ้านผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้ามือหวยแต่ไม่มีใครอยู่ ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการพนันผิดกฎหมายแต่หากชาวบ้านมาแจ้งความจับผู้ขายก็จะรับเป็นคดีแต่ชาวบ้านจะต้อง ถูกจับดำเนินคดีในข้อหาลักลอบเล่นการพนันหวยเถื่อน ส่งตัวฟ้องกับทางจังหวัดแพร่ด้วยผู้เล่นก็โทษเบาหน่อยเจ้ามือก็หนักหน่อย ซึ่งทางตำรวจท้องที่สภ.เมืองแพร่จะรับคดีลงบันทึกประจำวันและทำการสอบสวนปากชาวบ้านว่าใครลักลอบขายหวยใต้ดินเมื่อสอบสวนถึงใครจะพบว่ามีใครเกี่ยวข้องจะต้องถูกจับกุมดำเนินคดีทั้งหมดส่วนเรื่องเงินที่ไม่มีจ่ายการประเด็นนี้ตำรวจไม่มีหน้าที่ไปไกล่เกลี่ยทวงถามเพราะเป็นการพนันผิดกฎหมายเดี๋ยวผมต้องดำเนินคดีอยู่แล้ว เมื่อถามว่ากรณีแหล่งข่าวให้ข้อมูลอ้างว่าหวยเถื่อนในจังหวัดแพร่มีแม้กระทั่งข้างสถานีตำรวจแต่ว่าตำรวจกลับหาไม่เจอและยังอ้างอีกว่า มีการส่งเงินให้คนในเครื่องแบบ เพื่อเป็นส่วยเปิดทางขายหวยใต้ดินอย่างสะดวกพลตำรวจตรีมาโนมีสกุลคุณ ผู้บัญชาการภาคจังหวัดแพร่กล่าวว่าตอนนี้อยู่ระหว่างสืบสวนข้อเท็จจริง ขณะที่ทางด้านนายณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเผยว่าต้องเข้าใจก่อนการเล่นหวยใต้ดินเนี่ยกฎหมายห้ามนะครับ ผิดพรบการพนันมาตรา 12 คือผิดทั้งคนเล่นและคนขาย คนเล่นเนี่ยจำคุกไม่เกิน3ปีส่วนคนขายจำคุกตั้งแต่3เดือนไปถึง3ปีและปรับตั้งแต่500ถึง 5,000 บาท เมื่อการเล่นหวยใต้ดินเป็นสิ่งผิดกฎหมายดังนั้นแล้วหนี้ที่เกิดจากการพนันจึงหนี้ที่ผิดกฎหมายด้วยไม่ก่อให้เกิดมูลหนี้ใดๆต่อกันจึงเรียกร้องเงินใดๆต่อกันไม่ได้ไม่ว่าคนซื้อหวยจะเบี้ยวเงินหรือคนซื้อถูกแล้วไม่จ่ายก็ฟ้องร้องไม่ได้ คนถูกรางวัลหวยใต้ดินจะไปแจ้งความจับมือว่าเปิดขายหวยใต้ดินผิดกฎหมายตนเองก็ไม่ใช่ผู้เสียหายทางกฎหมายอีกได้แค่กล่าวโทษให้ตำรวจดำเนินการสอบสวน บางคนก็น่าสงสารทั้งชีวิตถูกหวยครั้งแรกแต่ก็มาโดนเบี้ยวแต่กฎหมายแบบนี้ ไม่ให้การคุ้มครองเรื่องที่ผิดกฎหมายคือคิดจะเล่นหวยใต้ดินต้องรับความเสี่ยงให้ได้ แต่ถ้าให้ทางทนายแนะนำแล้วก็งานนี้พยายามเจรจาไกล่เกลี่ยน่าจะเป็นทางออกดีที่สุด หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ